ฮามาจินะครับ
นี่เป็นการแร่ปลาที่แบบว่า สวยนะคะ
ใช่เหมือนนะคะ อันนี้สดมากน้องคินเดไดนะคะ
เชฟบอก เห็นเชฟบอกว่าสำหรับปลาเนี่ยค่ะ ใช้สำหรับโอกาส
ปลาตัวแบนนะคะ ก็ผ่านกรรมวิธีอิจิเมะเหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็อร่อยมากนะคะ โดยเฉพาะปลาตาเดียว ไปตะโกนของพี่ก็ได้อยู่นะ เราไปน้องแป๊บเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนกัน
แล่ปลา นะคะ โอ้โห พิเศษด้วยนะคะ ถึงยังมี
ค่ะของออสเตรเลียก็จะเป็นกิลิปนะคะ จริงๆ หอยเป๋าฮื้อที่ขึ้นชื่อมันก็มีหลายแหล่งนะคะโอเค เราขอเดินไปข้างในเลยค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตพาพี่ๆสื่อมวลชน สำหรับท่านไหนที่ซื้อจากไปนะคะก็มา
สินค้าได้จริงๆคัดเลือกสรรสินค้าที่ดีมีคุณภาพมาให้ลูกค้านะคะค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงหน้าร้านทุกวันนะคะ สินค้าตอนเย็นเราก็จะเก็บกลับเข้าไปในห้องเก็บสินค้านะคะ ยกขึ้นมาโชว์ให้ดูนะคะ ปูจะขึ้นมาโชว์นะคะ เราจะเชิญน้องปูขึ้นมาโชว์ ว้าว อันนี้ปูยักษ์นะคะ ค่ะ Alaska King Crab ค่ะ จริงๆต้องมาจากหลายแหล่งมากขึ้นเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณชาวเชียงใหม่ด้วย เพราะว่าตัวนี้ได้รับการตอบรับจากคนเชียงใหม่ตอนนี้ไปจัดจำหน่ายที่โกโฮเซลทุกสาขาของประเทศไทย 14 สาขานะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะมาอาทิตย์ทุกอาทิตย์ค่ะ ที่น้องอยู่เนี่ยน้องก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะ เปรียบเทียบกันอยู่เลย กุ้งระดำเป็นนะคะ อันนี้เราก็จะมาทุกอาทิตย์เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้า
อันนี้เป็นสินค้าหมวดหมู่ของอาหารทะเลนะคะ สด รับรองได้เลย
อันนี้ก็จะมีขายที่นี่ ปกติจะมีตัวเล็กกลางใหญ่นะคะ แต่ตัวเล็กเนี่ยเอาไปทอดนะคะ ทอดกรอบๆอร่อยมากนะคะ เราเรียกว่าปลาแบบนะคะ อันนี้เราก็มีขายนะคะ แล้วก็ได้ รับอย่างดีกับกลุ่มลูกค้าเช่นชื่อน้ำดอกไม้ แต่ชื่อเล่นของน้องเนี่ยทางภาคใต้อาจจะฟังไม่น่ารักนิดนึงเขาเรียกกันว่าปลาสาก สากอะค่ะ เหมือนเวลาเราสากตำกับครกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ที่เชียงใหม่มีอยู่ร้านหนึ่งนะคะนำไปเพิ่มมูลค่านะคะจากปลาตัวหนึ่งเนี่ยราคาไม่น่าจะเกิน 150 บาท ไปเป็นเมนูเนี่ยเขาทอดและจัดจานสวยมากนะคะ จะเป็นปลาตัวแบนๆนะคะ เกรดหนานิดนึงนะคะ น้องชื่อว่าน้องลิ้นหมานะคะ ก็คือลักษณะเหมือนลิ้นของน้องหมาเราอะค่ะ แต่อร่อยอร่อยมากๆแสมนะคะ คือกระพงทะเล ก็จะแน่นกว่ากระพงที่เป็นฟาร์มนะคะความแน่นของปลากับพลอยไม่รู้ใครงามกว่ากันแล้วคะเนี่ย อันนี้น้องโฉมงามชื่อก็น่ารักมากทางภาคใต้เนี่ยจะชอบเอาไปแกงส้มนะคะ ได้หลายเมนูนะคะก็คือนักศึกษาเนี่ยเขาได้เลี้ยงปลานะคะเราก็ต่อยอดในเรื่องของช่องทางจำหน่ายนะคะ อันนี้เราร่วมกับกลุ่มเกษตรกรแม่โจ้นะคะเราร่วมตั้งแต่เปิดสาขาที่นี่วันแรกนะคะ แต่ตอนนี้ ส่วนรวมของแซลมอนด้วยเช่น แซลมอน
ทองของเรามีทุกวันนะคะ ซื้อครบ 890 ชมนะคะสำหรับเที่ยวชม
เรื่องรายการสินค้าที่ดีมีประโยชน์แล้วเรื่องความปลอดภัยนี่คือหัวใจสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมภัตตาคาร หรือคนที่ชอบอาหารทะเลเป็นการส่วนตัวแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาดูสินค้าที่โกโฮเซลนะคะ และที่นี่นะคะถ้าเกิดมีคำถามใด ๆ ที่เกี่ยวกับอาหารทะเลเราก็พร้อมที่จะหาข้อมูลแล้วก็หาคำตอบ เพื่อให้ทุกท่านลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยได้เข้าใจ หรือบางท่านอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแบบนี้ทานได้ไหมอะไรยังไงที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะดีที่จะหาคำตอบตรงนี้มาให้ทุกท่านนะคะฝากช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มอง ถ้าเกิดคนถ้าเกิดรูปร่าง
4โมงเย็นจนถึงประมาณ4ทุ่ม นะครับผมก็จะมีบูธของโกมีเครื่องดื่มมีฟองเย็นๆนะครับ แล้วก็ที่เรามาออกบูธทั้ง10วันเลย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ